บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี เนาะได้หอยมา อ่าก็พอสมควรแล้วนะครับ เอฟ ซี เราก็จะขึ้นอ่าไป อ่า เก็บหอยเก็บกุ้งก่อนนะครับ เอฟ ซี เพราะกุ้งเดี๋ยวมันจะเน่าก่อนนะครับขึ้นไปกินข้าวกินน้ำก่อนนะ เอฟ ซี นะครับผมเหนื่อยนะครับผม นี่ครับตรงห้วยที่เราไปงมหอยเมื่อวานนี้นะครับผม หอย หอย ลาย เดี๋ยวล้างขออนุญาตล้าง ก่อนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับผม เดี๋ยวไปล้างหอยก่อนนะครับผม นี่พี่หอยผม กุ้งผม นะครับผม นี่ หาอยู่หากินแต่เช้าครับวันนี้นะครับผม เอฟ ซี นี่ครับผม มันโลกว่านะครับผมพอแล้ว กินพอประมาณนะครับผม นี่ครับตรงที่สูบน้ำสูบปลาครับผม เอฟ ซี ไปว่าพื้นวะ บ้าสาวนี่ สาวสงสัยบนหาแล้วนี่ จามตลอดเลยผมนี่ นะครับผม เนี่ยครับนี่วิวสวยมากครับ บนอีกแล้วโอ้ยสาวนี่เว้ย คิดถึงเราทุกเวลาเลยนี่ ดู <laughs> ก็ไอ้ใน โอ้ ไอ้ล่างสวิงล่างเลยวะ ไปครับขึ้นก่อนครับ เอฟ ซี นะครับเจพรก็มาแล้วนะครับผม เจพรน้องเจไน <laughs> มีน้องพี่สาวนะครับผมพี่สาวเอฟไน นะครับ เออ นี่นะครับ เอฟ ซี เนี่ยเจ๊ อ้าวทำงานเหรออ๋อแต่แล้ว นึกว่าไปงมหอย ที่ไหนได้ไปทำงานเฉยเลย คนทำงาน คนมีงานต้องต้องทำงาน นะ เอฟ ซี นี่นะ หอยไม่รู้สึกว่าจะผอมๆเลยทีนะหอยไม่อ้วนครับ เอฟ ซี ไม่เป็นไร นะครับ นี่ผมครับ เอฟ ซี นี่ นี่ดูเอา ดูเอาดูเอา เอฟ ซี อ่า อ่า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 เห็นไหมเห็นไหม อืม เออ นี่ นี่ เอฟ ซี นี่ นี่ครับผมเฮ้ นี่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  นี่ก็หอย เฮ้ หอยล้วน เอฟ ซี โอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมรอครับสวัสดีครับ